เอาจริงๆ ฉันก็รู้สึกชอบนายนะ แล้วก็นายก็ตรงสเปคฉันด้วย
เธอชอบฉันจริงๆหรอ
อืม ฉันชอบนาย
ฉันก็ชอบเธอมากๆเลยนะ เธอว่าไงล่ะเอมิลี่
ฉันตกลง
ฉันก็ตกลงฉันรักเธอนะ
เรามาแต่งตัวคู่กันเถอะ
โอเค
อุ๊ยอุ๊ยดูสิเซนกับเอมิลี่แต่งตัวคู่กันด้วยอ่ะ
นั่นสิหรือว่าทั้งสองคน
จะเป็นไปได้ไง เอมิลี่เคยบอกว่าไม่ชอบเซนนะ
แล้วนายจะไปแน่ใจได้ไง ทั้งสองคนอาจจะเปลี่ยนใจเราก็ได้
อืม นั่นสิ
เซนทำไมนายแต่งตัวคู่กับเอมิลี่ล่ะ
ก็เป็นแฟน
ฮะ
Sakinwuza Kakai. Leave the G C.
เดี๋ยวนะแซกจะออกจากกลุ่มทำไม
หามแปลกๆนะลีโอ ก็แซกชอบเอมิลี่ไง
อ๋องั้นฉันก็ต้องไปหาผู้ชายใหม่ละ
นายเป็นเกย์เหรอ
ใช่ เอ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่
เอาละเราไปเล่นเกมกันเถอะเต็งจอยเข้ามานะ
อืม
แล้วใครล่ะ
ก็เข้ามาสิไอ้พวกแก เอาไอ้นี่
เออเออเอาเถอะเอาเถอะ ไปเล่นกันดีกว่า แต่ก่อนจะไปเล่น ฉันก็ยินดีกับนายด้วยนะ
ฉันก็เหมือนกันยินดีด้วย
อินดีด้วยนะไอเด็กซุน
เอาเถอะไปเล่นกันทุกคน